โดยได้มีการหยิบยกประเด็นการเรียนรู้ดิจิทัลเพื่อสร้างพลเมืองในอนาคตขึ้นมา หัวข้อที่สำคัญของปีนี้ก็คือ Digital Learning for Creating Future Global Citizen ติดตามรายละเอียดได้จากคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
ขอบคุณครับ พัฒนาครูให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนคือประเด็นสำคัญที่ไทยจะพูดในที่ประชุมสภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในในวันนี้นะครับในขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเวียดนามได้มอบตำแหน่งประธานซีเมคคนใหม่แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารระดับสูงของประเทศสมาชิก สิบเอ็ด ชาติอาเซียนจำนวน สองร้อย คนเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสภารัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สี่สิบแปด อย่างพร้อมเพรียง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วามวูลุนรัฐมนตรีศึกษาธิการและฝึกอบรมของเวียดนามในฐานะประธานซีเมคได้ส่งมอบตำแหน่งประธานซีเมคคนใหม่ให้แก่พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของไทยและจะปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลาสองปีนับจากนี้ พลเรือเอกณรงค์บอกว่าการประชุมครั้งนี้มีประเด็นสำคัญคือนโยบายการพัฒนาครูให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ประเทศไทยจึงริเริ่มให้มีการให้รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครูที่เสียสละนอกจากนี้ก็จะสืบสานภารกิจงานของซีเมคในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในระดับภูมิภาคเปิดเวทีให้สมาชิกแลกเปลี่ยนประเด็นการศึกษาให้สอดคล้องกับแนวทางของสหประชาชาติ และช่วงบ่ายวันนี้จะเป็นการประชุมระดับนโยบายในหัวข้อ Digital Learning for Creating Future Global Citizen หรือการเรียนรู้ดิจิทัลเพื่อสร้างพลเมืองโลกในอนาคตเป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เด็กๆใช้เทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สังคมส่วนรวมมากขึ้น ปีที่แล้วที่ประชุมสภาซีเมคเคยมีข้อตกลงร่วมกันนะครับเช่นโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถของบุคลากรในการพัฒนาหลักสูตรการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โครงการจัดการศึกษาแก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาสในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และการสำรวจสื่อการเรียนการสอนด้าน ไอ ซี ที และอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนเป็นต้นซึ่งก็จะสานต่อนโยบายเหล่านี้ต่อไปครับ สำหรับการประชุมสภารัฐมนตรีศึกษาอาเซียนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีขึ้นมาเป็นระยะเวลายาวนานถึง ห้าสิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็จะมีการประชุมปีสองปีครั้งในแต่ละครั้งก็จะมีการกำหนดนโยบายร่วมกันในด้านการศึกษาของ สิบเอ็ด ชาติสมาชิกในภูมิภาคนี้ครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณคุณทันพิสิทธิ์นะครับรายงานสดเข้ามาครับพาไป